สวัสดีค่ะ วันนี้นางจะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานแครอทนะคะ เดี๋ยวเราไปดู สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมีเป็นกระดาษพิมพ์ตัดสำเร็จนะคะ ตัวนี้ แล้วก็มีขั้วสำหรับเอาไว้ประดับนะคะ แล้วก็มีเงินเหรียญค่ะ แล้วก็ปืนยิงกาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเตรียมกระดาษพิมพ์ตัดสำเร็จตัวนี้นะคะ ให้เราพับ แบบนี้นะ ให้ตรงโค้งเนี่ยเขาตรงกัน ตรงนี้นะคะ ให้โค้งตรงนี้ให้เขาตรงกันนะ แล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ให้ทั้งพอเราพับมาอันที่สองเนี่ย มันก็จะมี อย่างเงี้ย เห็นไหมมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆรูปหัวใจอย่างนี้เนาะ ให้ตรงโค้งทั้งสองอันเขาตรงกัน ฝั่งนี้ก็เหมือนกันค่ะ ทำแบบเดียวกันเลย แล้วมันจะได้ทั้งหมด4เส้นนะคะ 4เส้นอย่างนี้นะ แล้วอันสุดท้ายอันนี้ ตัวนี้มันจะเป็นตัวสำหรับเอาไว้ทากาว ให้เขายึดติดกันเนาะ แล้วก็ทากาวอันนี้ พอเราเอามาประกบกันเนี่ย เราก็ต้องรอให้กาวแห้งก่อนนะคะ รอให้กาวแห้งก่อน ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง พอกาวแห้งก็ให้เราดัดตัวนี้โค้งๆนะ ดัด ทั้ง5อันให้โค้งๆ แล้วเราก็ใส่เหรียญตรงนี้ได้เลย อันนี้สามารถใส่ได้ถึงเหรียญ10นะคะ แล้วตัวที่เราจะนำมาติดกาวอันแรกก็คือให้นับจากรอยต่อตรงนี้นะ ที่เราติดกาวรอยต่อให้รับอันที่1อันที่2ให้เราเริ่มอันที่2นะคะ ให้เราทากาวตรงข้างๆตรงนี้ เราก็ใช้ตัวนี้มาซ้อนอย่างนี้นะ แล้วเราก็ซ้อนเรียงกันไปเรื่อยๆค่ะ ตัวนี้เราจะต้อง ค่อยๆกะไป อันแรกๆเราก็อาจจะยังกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่ทำไปหลายๆอันก็จะเริ่มกะได้ค่ะ ประมาณนี้นะ และอันสุดท้ายเนี่ยมันจะมี ด้านหนึ่งอยู่ข้างใต้ด้านหนึ่งอยู่ข้างบนนะคะ ให้เราทากาวอย่างนี้นะ ให้สอดเขาเข้าไปอย่างนี้ อันนึงก็ทากาวเข้าไปด้านล่างแบบนี้ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน ทากาวเข้าไปด้านล่างแบบนี้นะคะ แล้วก็รอให้เขากาวแห้ง มันก็จะได้เป็น ลักษณะแบบทรงนูนๆขึ้นอย่างนี้นะ แล้วตรง ขั้วอันนี้ ให้เราทาจุดที่ใบที่เขาสูงนะ ใบที่สูงอ่ะมันจะมีอยู่5ใบ ให้เราทากาวทั้ง5อันเลย แล้วก็เอามาวางบนนี้